ชาวบ้านแม่แอนหมู่ที่สี่ตำบลห้วยทรายอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่ รวบรวมใบไม้ในป่า โดยเฉพาะใบตองตึง ก่อนส่งขายให้กับกลุ่มวิสาหกิจชุมชน สร้างป่าสร้างรายได้
ไฟมา
เพิ่มมูลค่าใบไม้
พอนะ
ซึ่งมีราคาตั้งแต่ สิบใบหนึ่งบาท และ สี่ใบหนึ่งบาท แล้วแต่ขนาดและความสมบูรณ์ ทำให้ชาวบ้านมีรายได้เสริมจากการทำการเกษตร เพราะลงทุนเพียงกำลังกายของตัวเองเท่านั้น
ก็เนี่ยไปอย่างเงี้ย
มีรายได้อย่างนี้ก็พอช่วยได้เหมือนกันเนาะ
เลี้ยงครอบครัว ซื้อของกินของว่าเฮียกะ ไปรับจ้างป่นมาจ้างแล้วเท่าล่ะ เก็บตองถ้าไฟบ่ไหม้นี่แม่จะได้นั่งอยู่ นี่ไฟมันเข้าสองรอบ เลยบ่ได้เก็บ
หลังได้ใบไม้ ซึ่งมีทั้งแบบแห้งและแบบใบไม้สด ก็จะนำมาตาก ล้างทำความสะอาด และขึ้นรูปเป็นผลิตภัณฑ์โดยเครื่องจักร ซึ่งใช้ความร้อนกว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาเซลเซียส โดยเฉพาะจานใบไม้ขณะนี้กำลังเป็นที่ต้องการของโรงแรมขนาดใหญ่ ที่ผู้บริหารให้ความสำคัญกับการใช้ของธรรมชาติ
เดียวนะเจ้า จากใยมะพร้าว
ประธานกลุ่มวิสาหกิจชุมชนสร้างป่าสร้างรายได้
ฉะนั้นเราว่ามันน่าเศษของเรามันน่าจะทำได้จากข้าวโพดจากความมีแผ่นค่ะ
เพิ่มมูลค่าใบไม้เปิดเผยว่า หลายปีที่ผ่านมาจังหวัดเชียงใหม่
แผ่น
และจังหวัดทางภาคเหนือ ประสบปัญหาเรื่องฝุ่นควันที่เกิดจากการเผา จึงเกิดแนวคิดเพิ่มมูลค่าจากสิ่งของเหลือใช้ จากเศษวัชพืชนำมาพัฒนาต่อยอด จนขณะนี้สามารถสร้างผลิตภัณฑ์ได้หลากหลาย ที่สำคัญสร้างรายได้ให้กับชุมชนปีละนับแสนบาท
โรงแรมหลายๆที่ที่ว่าให้ความสนใจแล้วก็เปิดรับที่ผ่านมานี้เราก็ได้จาก ต้อนรับกลุ่มคณะเอเปก จากโรงแรมมาริออทกรุงเทพแล้วก็เขาก็ยังสั่งแบบต่อเนื่องที่จะใช้จานใบไม้ตอนนี้ น่าจะเป็นโรงแรม ชิลตันหัวหินที่ตอนนี้ที่กำลังเริ่มสั่งแล้วก็จะมีโรงแรมแล้วก็ร้านอาหาร ที่เริ่มให้ความสนใจ
สำหรับผลิตภัณฑ์ที่กลุ่มทำขึ้น นอกจากจานใบไม้แล้ว ยังมีกระถางต้นไม้ สิ่งของที่ระลึกหลากหลายชนิด โดยเฉพาะใบไม้ที่นำมาวาดรูป เพิ่มมูลค่านับพันบาทต่อชิ้น ที่สำคัญเป็นการนำสิ่งของที่คนส่วนใหญ่คิดว่าไร้ค่า มาทำเป็นเงิน นอกจากสร้างรายได้ให้กับชาวบ้านแล้ว ยังลดการเผาเศษวัชพืชและใบไม้ สาเหตุของปัญหาฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ที่ส่งผลกระทบต่อสุขภาพด้วย ขณะนี้กลุ่มวิสาหกิจชุมชนทำกันเอง แต่หากมีหน่วยงานภาครัฐเข้ามาส่งเสริมและสนับสนุน รวมถึงการหาตลาดให้ เชื่อว่าจะสามารถสร้างรายได้ให้กับชุมชนมากขึ้น เกษมแซ่เกือไทย พี บี เอส รายงาน